ครับอยู่กับเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ ก็วันนี้เรามาจัดส่งนะครับคาดติดรถไถนะครับ เป็นคูโบต้านะครับ L5018 นะครับ ตัวนี้เป็นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็โครงผานนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านโศกนาคนะครับตำบลวังม่วงนะครับอำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ตัวนี้รหัสผานนะครับ DH246F นะครับ24 ก็หมายความว่าใบ 24 นิ้ว 6 นะครับ 6 ก็คือ 6 จานนะครับ 6 ใบนะครับนี่ครับคาดก็เราผลิตมานะครับ ตรงกับโครงผานตัวนี้นะครับ เพราะว่า center ที่เราตั้งมาจากโรงงานเนี่ยก็จะเป็นขาเนี่ยอยู่ในระดับ 24 นิ้วนะครับ ในส่วนของโครงเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวใหม่ๆเนี่ย สันโครงกระดูกนะครับ สันกระดูกเนี่ยด้านล่างค่อนข้างสูงเลยนะครับ แล้วก็วิธีการจับยึดนะครับ ลูกค้าที่สั่งซื้อในส่วนของออนไลน์ไปนะครับวิธีการติดตั้งก็ง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นประกับล็อกนะครับ นี่ครับประกับล็อกนะครับ เราจะใช้ล็อกในส่วนของด้านล่างตัวนี้นะครับนี่ แบบนี้นะครับนี่แล้วก็ร้อยน็อตขึ้นมาด้านบนได้เลยนะครับ แล้วก็การจับยึดนะครับ มันก็จะอยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับนะที่เราตั้งมาจากโรงงานนะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการจับยึดนะครับ ติดตั้งง่าย ๆเลยนะครับ ในส่วนการตั้งโครงผานไถนะครับ ในส่วนของการติดคาดใช้งานคาดเนี่ยโครงผานไถต้องอยู่ในแนวตั้งฉากนะครับ หน้าของโครงผานไถจะไม่คว่ำลงไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ไม่หงายขึ้นแบบนี้นะครับ จะอยู่ในโซนของการตั้งฉากนะครับ มันถึงจะใช้งานได้ดีนะครับ เพราะว่าระยะขาเนี่ยเราตั้งมาจากโรงงานก็คือใบ 24 นิ้วนะครับ แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆ มันก็จะกดลงไปเรื่อยๆ เราก็จะสามารถที่จะปรับได้ 4 ตำแหน่ง 4 รูเนาะที่เราจะสามารถปรับได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งเลยนะครับ ในส่วนของการติดตั้งนะครับ เราก็จะจับยึดแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่ครับจับยึดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ประกับด้านล่างนะครับนี่ร้อยน็อตขึ้นมาด้านบน แล้วก็วางคาดด้านบนนะครับ แล้วก็ขันน็อตยึดได้เลยนะครับ ในส่วนตำแหน่งนะครับนี่ครับเราก็กะระยะมาจากโรงงานแล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปดัดแปลงเพิ่มเติมนะครับ ไม่ต้องไปตัดฟันเพิ่ม ตัดขาเพิ่มนะครับ ตัวนี้เราทำให้นะครับ ตรงกับโครงผานอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็น M6240 MU57 เนี่ย โครงผานก็จะกว้างกว่านี้ ยาวกว่านี้ ขายาวกว่านี้นะครับ เป็นสเปครุ่นใครรุ่นมัน 40 แรงก็จะสั้นกว่านี้ ขาก็จะเล็กสั้นกว่านี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นรุ่นคูโบต้า 50 แรงนะครับ ก็เป็น คาดติดรถไถนะครับ ตรงรุ่นนะครับจากเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ พี่น้องท่านใดอยากจะได้นะครับ คาดติดรถไถก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ เบอร์โทร 0887478136 นะครับ นี่ครับติดแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ เราไม่ใช้งานเราก็พับขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานวางลงนะครับ ครับทางลงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการไถนะครับ การไถนะครับ ใบผานนะครับมันจะลงดินไปอีกนะครับพอลงดินไปอีกนะครับไอตัวคาดของเราเนี่ยก็จะทำงานนะครับถ้ามันโหลดเกินนะครับสปริงก็จะทำงานสามารถยกขึ้นได้แบบนี้นะครับเนาะ ถ้ามันโหลดเกินมันรับน้ำหนักเกินมันก็จะสามารถยกขึ้นได้นะครับแล้วก็ในส่วนของการที่เราจะปรับระดับรูนะครับ รูหนึ่งเหมาะสำหรับดินเปียกมีน้ำรูสองเนี่ยเหมาะสำหรับดินเปียกๆอมน้ำหน่อยนะครับ ในส่วนการตั้งก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ครับ ขอแค่บ่ส้นข้างหลังพอ วิธีตั้งเนี่ย บ่ให้มันส้นกับตัวคาดไทยแค่นั้น
บ่ตะไคร่บ่
แม่นครับ
คือตอนนี้มันบ่ส้นมันบ่ล่ะ
บอครับ
ขาลงขาผานลงปุ๊บนี่มันจะ
มัน ขยับออกอีก คันสมมุติว่าพ่อใส่ไปโดนๆใส่ไปโดนๆเนี่ยคัดท้ายมันจะชอบสึกมันจะตกลงมานะครับตกลงมาหาคาดเราครับเราก็สามารถที่จะขยับเดินไปหน้าอีกได้นะครับ
คือตอนนี้มันบ่ส้นกันเนาะ
แม่ครับบอส้นครับไหนบอมันห่างเลย ครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ปรับผานไถให้หัวท้ายกินดินเท่ากันนะครับเนาะก็เราผลิตมาค่อนข้างเยอะนะครับ300กว่าท่านแล้วขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับก็ท่านใดอยากจะได้ค่าติดรถไถนะครับก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับเบอร์โทร 0887478136 นะครับ ตัวนี้ผมปรับอยู่ในโหมดรูที่2นะครับถ้าดินแห้งเนาะถ้าดินแห้งพ่อก็ปรับขึ้นเด้อ ปรับขึ้นข้างบน ครับถ้าดินเปียก แม่ครับดินแห้งครับขยับขึ้นด้านบนถ้าดินเปียกพ่อก็ขยับลงด้านล่างถ้ามีน้ำไถในน้ำอยากจะดำนาไถดำนาพ่อก็ปรับหูหนึ่งเพื่อจะให้ฟันมันลงเยอะๆฟันลงเยอะแล้วตัวนี้มันจะไม่หอบดิน ครับตัวนี้มันสิบ่หอบดิน
ก็คือตอนนี้ ดินแห้งละ
ดินแห้งกับหู้นี่แหละพ่อ
ตัวนี้งูนี่แล้วเนาะ
แมนครับ แมน รูที่2นะครับที่ใช้เยอะมากที่สุดนะครับก็เนี่ยครับอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทีมงานพับขึ้นนะครับเราไม่ใช้งานเราก็สามารถที่จะพับขึ้นบนผานไถไว้ได้เลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยเราไม่ใช้งานมันก็จะอยู่ในแบบนี้นะครับนี่ ครับ ฝั่งซ้ายขวาก็จะสามารถที่จะดึงล็อกไว้อยู่นะครับเราไม่ใช้งานเราก็ไถปกติได้เลยนะครับถ้าจะใช้งานเราค่อยวางลงครับไม่เหมือนโรตารี่นะครับตัวนี้ไม่ต้องถอดออกถอดเข้านะครับก็อยู่กับผานไถเราตลอดนะครับน้ำหนักที่เราคำนวณมานะครับรถ50แรงรับได้นะครับก็เราคำนวณน้ำหนักให้ด้วยนะครับเราไม่ได้ทำอย่างเดียวนะครับโดยที่ไม่คำนึงถึงลูกค้าที่จะใช้รถไปนานๆนะครับว่ามันจะรับแรงโหลดหรือเปล่านะครับมันจะโหลดเกินไหมน้ำหนักเกินไหมตัวนี้เราคำนวณให้แล้วนะครับว่ารถ50แรงเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่40แรงอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ตัวฟอร์ดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับขนาดมันก็ไปตามโครงผานนะครับก็ไว้วางใจได้เลยนะครับตัวนี้ใช้ไปยาวๆเลยนะครับก็ขอบคุณนะครับใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0887478136 นะครับช่างเอ็ม ส.เจริญการช่างฝากเอาไว้ด้วยนะครับ